แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ไหน รู้ได้ทันทีทำด้วยมือถือของเราเอง ไปดูกันเลยครับ ให้เราไปที่ Play Store แล้วกดในช่องค้นหา แตะพิมพ์ลงไปครับ T M D แล้วกดค้นหา ให้เราไปที่ตรงนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมจำสัญลักษณ์แอปตัวนี้ไว้นะครับ แล้วกดเข้าไป กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดอนุญาต ในแอปตัวนี้จะเป็นเมนูภาษาไทย ดังนั้นท่านผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลย แต่ในที่นี้ครูหนึ่งจะพาพวกเรามาดูวิธีการเปิดการตั้งค่าการแจ้งเตือนในทุกๆ ครั้งที่มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ดังนั้นท่านผู้ชมจะต้องทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำครับ ไปที่รูปฟันเฟือง ให้ท่านผู้ชมทำการติ๊กครับ ติ๊กเลือกว่าท่านผู้ชมต้องการแจ้งเตือนขนาดเท่าไหร่นะ ในเนี้ยฮะ ก็เลือกไปนะครับ เลือกที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลย อ่า ในที่นี้ครูหนึ่งก็เอาสัก สี่จุดห้า นะครับ เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ กดปัดออกไปก่อนครับ แล้วท่านผู้ชมไปที่แอปที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่ครับ กดค้างไว้ที่แอป แล้วไปที่ข้อมูลแอป แล้วท่านผู้ชมไปที่สิทธิ์ ตำแหน่งครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้มันอนุญาตที่การแจ้งเตือนใช่ไหมครับ ไม่พอครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่ตำแหน่งมันมีคำว่าไม่อนุญาตอยู่กดเข้าไป แล้วเลือกอนุญาตครับ แล้วกดย้อนกลับไป จะต้องเป็นอนุญาตการแจ้งเตือนและตำแหน่งแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดปัดออกไปเลยครับ หลังจากนี้เวลาที่มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้น จะมีการแจ้งเตือนให้เราทราบแบบนี้ครับ ติดขัดปัญหาอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ